เราต้องจัดการพวกเด็กก่อนนะครับ คุณอเดเตอร์บอก หาพวก ไม่ธรรมดา
Player defeated.
มาครับ สีม่วงตรงนี้ฮะ เด็กแว้นนะครับ เป็นฝรั่งเศสหมดนะครับ วันนี้ ด้านบนสีน้ำเงินคุณกัน สีเขียวเนี่ย เด็กฟาส สีชมพู คุณอัปเดเตอร์ครับ สีเหลืองนี่ I am crazy ฮะ สีส้มขยับมาเด็กสโลครับ มาครับครบครับ แล้วเป็นอย่างที่พี่ตังบอกเลยครับ ตรงกลางนี่ขั้นด้วยที่ว่างครับ โอ้โห เกมนี้ถ้าบุกช้านี่ยืดเยื้อแน่นอน เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร แกนแคนนอนนะครับ แคนนอนยักษ์
เกียนแคนนอนทำไมมันมี super weapon อยู่
เอามันก็เข้าไม่ง่ายนะพี่ พูดถึงว่ามีแคนนอนอยู่ เดี๋ยวต้องดูว่าใครจะ พลังงานจะล้นเหลือพอ
เอาสีส้มกับสีเหลืองเอาใครวิ่งเร็วกว่ากันเนาะ สีเหลืองฉลาดไว้เราหมามากันไว้ก่อน
<laughs>
แล้วมันมายึดอันไกลก่อนนะ
นี่
สีเหลือง
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ สีเหลืองแอลเคซี่ นี่เก่าประสบการณ์สุดๆครับ เดี๋ยวดู มาอีกหนึ่ง สีชมพูว่ายังไง เรียบร้อย ไปครับ อัปเดเตอร์ โอ้โห สีส้มนี่ ดูครับ โอ้โห เด็กสโลครับ ดูจากฟอร์มแล้วนี่เด็กสโลนี่ก็น่าได้แชมป์เหมือนกัน
น่าจะเอาอันกลางนะ น่าจะเอาตรงกลางนะเด็กสโลว์
เด็กแว้นสีม่วง โอ้ก็เร็วเหมือนกันนะครับ แป๊บเดียวไปได้บอกแล้วมันตรงกลาง อุ้ย เด็กแว้น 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 โอ้โห อยู่ดีไปยึดพลังงานเขาเฉยครับ เด็กแว้นครับ แล้วสร้างพินบ็อกขึ้นมาเลย
ดู
โอ้โห แล้วคุณกันนี้ต้องพับบ้านแล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยครับ โอ้โห ดูครับ จะไปยึดคืนหรือยังไงครับ มันยึดไม่ได้นะฮะ ผมจะไปยึดน้ำมันครับ โอ้โห แล้ว MCV ไม่กลางด้วยครับ แล้วที่บ้านของเด็กแว้นว่ายังไงครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น สีเขียว โอ้โห แป๊บเดียวครับ เด็กฟาสนี่สมฟาสสมชื่อครับ มาเร็วเลยครับ รถถังมากองตรงนี้หมดแล้ว โอ้ย โดนลิงเคาะหัว ต้องยิงลิงทิ้งไปก่อน
โอ้ลิงโคตรโหดอ่ะ
โอ้
<laughs> ลิงโหด
ลิงโหดมากครับ ดูตรงนี้ครับยิงลงแร่เฉยเลยครับ คุณกัน โดนอยู่ กันโดนอยู่ไม่ซ่อมด้วยพังสิครับแบบนี้โอ้โหงานงอกนะครับ โอ้มีเท่าไหร่ก็หมดครับเงิน โดนชุดนี้เข้าไปนี่นั่นแหละครับ ดูสีส้มครับ เด็กสโลเก็บพลอยตรงกลางคนเดียวเฉยเลยครับ โอ้โห
เข้าน้ำมันตรงกลาง น้ำมันตรงกลางเหลือสอง
แล้วสี ส้ม
สีเขียวโอ้สีเขียวมาเร็วมาก
โอ้สีเหลือง
สีเขียวเบต้าแลบมาแล้ว
อยู่ดีๆวิ่งมายึดน้ำมันเขาเฉยครับสีเหลืองครับ นี่ครับแคนนอนมาแล้วครับสีชมพูเรเตอร์ โอ้โห อยู่ดีๆจะมาเข้านี่ไม่ง่ายนะครับ อุ้ยแคนนอนมาเลยครับ
แคนนอนสีเหลืองจะยิงสีส้มมันน่ะ
ยิงไหมครับยิงโดนไหมครับนี่มันใกล้เกินไปหรือเปล่าครับ แคนนอนว่าไง ยังนิ่งอยู่
ไฟไม่มา
ยิงเลย
ไฟเพิ่งมา
ยิงเลยโอ้3ดอกพังครับดูแล้วชุดนี้ไม่น่าไหวแน่นอนเรียบร้อยครับ อัดลงแร่ต่อเลยครับจะได้ไม่มี ฟรีบล็อกขึ้นมาตรงนี้ครับนั่นแหละครับโอ้ย โดนบ่อน้ำมัน ยิงแหกไปสิครับแบบนี้ ดูครับอุ้ย ยูเทิร์นแทบไม่ทันครับคุณเรเตอร์ ดูครับขอลงน้ำมันบ้างครับ ตรงกลาง ส่วนทางด้านคุณกันนี่น่าจะจบไปแล้วครับ ไม่ไหวครับ ดูว่าพยายามส่ง engineer วิ่งอ้อมมาไม่ได้
เอ้า MCV แกไปไหนอ่ะ
พังแล้วพี่สีน้ำเงิน โดนสีม่วงเด็กแว้นจัดการไปแล้วครับ
เหรอ ดูสีม่วงมาเอาลงน้ำมันหมดแล้ว
ดูครับ โอ้ย ยิงครับคน
Player defeated.
โดนยิงอยู่
กันไปแล้ว
โอ้เด็กแว้นชุดนี้ เจอเด็กสโลเข้าไปครับนี่ครับมามืดไม่มีใครทายก็ไม่ได้ power bank นะครับ ดูครับแล้วกริซซี่มาแค่3คันจะสู้ได้ไงครับอีกฝั่งมีกริซซี่ถึง 7-8 คันโอ้จะมี Battle Fortress ครับสีม่วงเอาแล้วสิ ดูแล้วน่าสนใจอยู่ครับ โอ้โหสีส้มนี้โผล่กลับบ้านแทบไม่ทันเลยครับ แล้ว Battle Lab ก็ไม่มีด้วยครับสีส้ม ยังไงครับเนี่ย มันก็ไม่ง่ายนะครับแบบนี้ สีเหลืองนี่โอ้โหสะสมกองกำลังอยู่ครับ แคนนอน2ดอก I am crazy
และยิงรถแร่
ดูครับยิงรถแร่ครับ อู้สีม่วงโดนตัดแร่ไปอีกชุดหนึ่ง อู้แล้วโผล่มาหลังบ้านจะยิงดาวเทียมก่อนด้วยเห็นหรือเปล่า
ปิดตาครับ
โอ้โหชุดนี้ไม่น่าทันครับขายเลย อู้ถอยแล้ว แบบนี้นี่สู้ยากแล้วครับโดนปิดตาไป โอ้โหแล้วดูสีส้มจะมาเคลียร์รถแรกนี้หวานเลยครับสามบ้างแน่นอนแบบนี้ หรือยังไงครับเดี๋ยวดู ครับยิงกันใหญ่เลยครับ เหมือนเจอขนมเหมือนเด็กเจอขนมครับ ดูครับ พังไปหนึ่งครับ
โอ้โหรถแร่สีเหลืองเยอะมาก
โอ้โหรถแร่สีเหลืองนี่ เยอะจริงๆครับยอมรับเลย
ยุงก็เยอะยุงก็เยอะ
โอ้ยแล้วเกมนี้ไม่มีไบคอนด้วยนะครับ ไม่มีโป๊ปะด้วยครับลมควันก็ไม่ได้ครับยุงชุดนี้ โอ้พันธมิตรที่เจอยุงเน้นๆนี่ก็รับยากเหมือนกันนะฮะบอกเลย โอ้แล้วดิวครับเด็กสโล พยายามจะโผล่เข้าไปเคลียร์ทางด้านของ Battle Fortress โดนหรือเปล่าล่ะ Battle Fortress ว่าไงครับ โอ้ยพังครับ Battle Fortress จะโผล่อีกชุดหนึ่งครับ Battle Fortress ว่าไงครับ พังครับ Battle Fortress โอ้โห
เรียบร้อย จบแล้ว
นี้
ยิง MCV จบเลย
อุ้ยสามบั้งโอ้ GI Guardian ครับ ได้ Battle Fortress ไปชุดนี้นี่ทีเด็ดเลยครับ โหมีแหลกอีกแล้วครับ แหลกไหมพี่ตังพี่ แหลกเนาะ
นิดนึงครับ
ดูครับ โหน่าจะเข้าเลยครับเด็กสโล เอาเรื่องกันนะโอ้ยแล้วดูครับพอเผลอครับที่บ้านเขาเห็นนะครับ โอ้โหแล้วดูครับเอ็มเคซี่
ยุงครับ
โอ้ปล่อยยุงมาทำลายบ้านสีส้มครับแล้วดูครับเด็กสโล โอ
ยุงก้น้ป่องด้วยนะครับไม่ใช่ยุงลาย
ย โดนเอ็มเคซี่สอยหลังบ้านไปครับโอ้ชุดนี้หนักอยู่ครับ
หายหมด
โอ้แล้วจะไปดูครับไปทำสงครามกับสีม่วงยังไม่ทันเสร็จเลยครับ โดนไปก่อนแล้วแล้วโดน IF โดน IFV ไม่ใช่ดิพังแล้วครับโอ้พังแล้วครับสีส้มโอ้ my god เด็กสโล
เด็กสโล
โอ้โห
เอาใครจะไปลายต่อไป
น่าจะเป็นคุณอเดเตอร์ครับโอ้ยมีคนทายคุณอเดเตอร์หรือเปล่าครับเนี่ย ที่3น่าจะใช่ครับเดี๋ยวดู ครับเหลือดาวเทียม เหลือพินบล็อกอีก 1 2
เหลือพินบล็อก
เรียบร้อยครับ ไม่ตายเป็นที่3ครับ อุ้ย มีคนทายเข้ามาพี่คุณอัปเดเตอร์
พ่อเหรอแบบนี้ แอปเรเตอร์ยังไม่ไป
มันน่าจะต้องไปนะพี่นะ
เขาไม่ไปเอง
แต่มีคนทาย I am crazy ล่วงไปที่3มาด้วยนะ คนที่ทายคุณอัปเดเตอร์มีไหมพี่ ไม่มีเลยนะ
ผมเลื่อนดูไม่ได้ เดี๋ยวเปิดอีกเครื่องหนึ่งก่อน มีไหมไม่มีนะ แอปเรเตอร์คนที่สามอ่ะ
แต่แชมป์เนี่ยมีทายเด็กแว้นมานะครับ ไม่แน่ครับเด็กแว้น ปล่อยไปสักพักนี่อาจจะฟื้นได้ครับ Battle Fortress ออกมาเยอะเลย
สีไหน
สีม่วงครับพี่ คือจังหวะเนี้ย
แว่นสีม่วงเหรอ
ถ้าคุณ I am Crazy อยากจะได้แชมป์เนี่ย ผมว่าเขาต้องรีบเอายุงไปค่อมก่อน เพราะดูแล้วเนี่ย ถ้าเอายุงค่อมจังหวะนี้สู้ได้ แต่ถ้าปล่อยให้เด็กแว้นมี กองกำลังมากกว่านี้แล้วก็น่าจะลำบาก
ฟอร์เทส
เด็กฟาสนี่ได้ทีครับ ไปเคลียร์รถแรกของเด็กแว้นก่อนเลยครับ ทำได้ดีครับชุดนี้ ดูครับ
เออฟอร์เทสเวลามันเหยียบรถแร่นี่มันจะแตกไปด้วยนะที่สังเกตดู
มันไม่แตกพี่ ไม่แตกไม่แตก
ไม่ฟอร์เทสเลือดลดเยอะเลยนะ
เมื่อกี้มันยิงไอ้ มันยิง missile ออกมาแล้วมันยิง missile ใส่รถแร่ใช่ไหมแล้วมันก็ไปเหยียบรถแร่มันก็เลยโดน
อ่า
missile ตัวเองพี่
ใช่เหรอ
จริง เราสังเกตดู มาแล้วครับ
RPG มันฝังอยู่ใน รถแร่อย่างนี้เหรอแล้วไปเหยียบระเบิดตัวเองเหรอ
รถ
นี่พิทบ็อกเนี่ยทำไมไม่ยิงเนี่ย
อุ้ยอุ้ย Rocketeer โอ้โหเอา Rocketeer มาครับโอ้ตลกเกินไปแล้ว โอ้โห
แล้วก็เทียไปยิงอะไร
เอา ปลอม spy เป็น Rocketeer พี่วิ่งเข้าเฉยเลยครับโอ้หน้าด้านมากสีเหลืองเด็กแว้นครับ
เข้าไหน เข้าของใคร
เอา spy ไปเข้าสีเหลืองครับ โอ้โห เข้าฐานคนครับเดี๋ยวดูหลังจากนี้ โอ้โห คนสีม่วงมามีบ้างหมดครับทีเนี้ย รอดูได้เลยครับ แล้วมีโอกาสจะพลิกฟื้นแผ่นดินนะฮะ นี่ ไม่ธรรมดาครับ จะกู้กรุงอโยธยากลับคืนมาได้หรือไม่ครับ รวบรวมกำลังพลอยู่ครับ ส่วนสีเหลืองเองนั้นเนี่ย ขึ้น Weather Storm แล้ว แต่โคโนโซเฟียนี่สีเขียวก็มีก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะเล่นยังไง เด็กฟาส
เขาจะวับ เขาจะวับพิซึมไปลงตรงไหนที่ใดที่หนึ่งนี่แหละ
ก็ถ้าไม่มีม่านนะครับพี่สีเหลืองเนี่ยผมว่า Battle Fortress นี่อาจจะไปลงอยู่กลางบ้านสีม่วงได้ หมายถึงว่าสีเขียวอาจจะ warp ไปลงให้เขาลบกันเองครับ ตัดกำลังทั้งคู่ไงพี่ สุดยอดนะครับ ต้องแบบนี้ครับ
มันมีม่านไงความหมาย
<laughs> คุณอเดเตอร์บอกผมไม่ออกครับ <laughs> ฮ่าฮ่า เหลือ pin box อยู่1อัน หลบอยู่หลังน้ำมัน ทำไปได้ครับ ดูครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
สีชมพูน่าจะวับไปสีม่วงน่าจะวับไปทับตรงใดตรงหนึ่งนะ
วาร์ปเลยครับพี่ มาแล้วสีเขียว
สีเขียวมาลงหลังฐาน
สีเขียวมาครับ เราเลือกที่จะใส่สีม่วงก่อนด้วยครับ โอ้โห แล้วตู MCV พังไปแล้วด้วยครับ สีม่วง เอาละสิ แบบนี้นี่จบหรือเปล่าครับ
MCV พังไม่เป็นไรว่าแต่ Battle Lab ไม่พัง
เงินก็ยังพอมีอยู่นะฮะ แต่พูดถึงสีม่วงเองเนี่ย กองกำลังที่มีอยู่เนี่ย จะไปบุกก็ลำบากพี่ เพราะมันต้องดูแลบ้านตัวเองด้วยครับ ผมว่าสีเหลืองมากกว่าครับ ที่เป็นคนเลือกว่าจะไปบุกสีไหนก่อนครับ
ดู spy ปลอมตัว <laughs> spy ปลอมเป็น Rocketeer สีเขียว น่าจะเอาลงรถถังอะ
<laughs> มาอย่างพี่
ยังไม่ลงรถถังก็น่าจะเป็น Battle Lab
โอ้เข้าไปที่แลบนี้ฮาเลยนะ แต่ลงรถถังน่าจะง่ายกว่าพี่อ้อมมาลงได้ โอ้ Battle Lab ก็เป็นไปได้ครับ ไม่ไกล เดี๋ยวดูครับ มาอย่างพี่ อยู่ไหนแล้วอะ
ยังอยู่กลางฐานอยู่
อ๋อ ฮาวะ
นั่นแหละ
มาเว้ย มาเว้ย
ขึ้นแล้ว
ไปครับ ขึ้นรถเรียบร้อยครับ
น่าจะไปสีเขียวนะ
ต้องไปสีเขียวเลยพี่ ปอเป็นสีเขียวขนาดนี้ วิ่งเข้าสีเหลืองก็ตายดิครับ นี่มัน free for all นะ
<laughs>
เอาเฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะไปสีเหลืองอะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เปิด GPS ด้วยครับ Google Map มีไหมเนี่ย โอ้ my god ทำอะไรของเขาครับเนี่ย โอ้ย อะไรวะนั่น ปอเป็นสีเขียวแต่วิ่งเข้าสีเหลือง
พอเป็นสีเขียว ก็สีเหลือง
โอ้ ผมก็งงกับแกครับ โอ้
สงสัยแกนึกว่าทีมอะเล่นทีม
สงสัยยังหลอนอยู่นะ
โอ้โหยุงดูยุงชุดนี้ คอม
ไหนเว้ย
ไหม คอมไหม
โอ้ โอ้ เอายุงมาครอบนี่สู้ยุงไม่ได้นะฮะ บอกไว้ก่อนเลย แล้วฟ้าผ่าลงบ้าน โอ้โห ตามซ้ำสีม่วงจะเอาให้ลงให้ได้ครับ โอ้โห แล้วชุดนี้ว่ายังไงครับ Battle for Test โอ้ยอีกฝั่งก็มี Battle Fortress เหมือนกันครับอยู่ดีจะอุ้ยดูครับโผล่เข้าไปอย่างนี้ไม่ดีแน่ ไม่น่าจะไหวครับสีม่วงด้วยกองกำลังที่น้อยกว่าแบบนี้ แล้วมี Rocketeer มาคอยช่วยรับ damage อยู่ครับ ดูครับ โอ้ย ไม่ไหวครับโอ้แล้วทัพสีเหลืองมา ผมว่าสีเหลืองน่าจะได้แชมป์นะครับมีใครทาย MKC มาแล้วครับ
ไม่มี
โอ้โห มีโอกาสครับ
อ๋อนี่ไง MKC ไงคุณเอกชัยทายไว้อยู่
โอ้คุณเอกชัยเหรอฮะ
ใช่ MKC ได้แชมป์ นี่ไงMJ Fast เอาอันนี้มันปิดไปนานแล้วเนี่ย ใช่ไหม อ๋อปิดตรงไอ้นี่ปิดตรง คุณนิวไฟเออร์ คุณ MJ Fast ก็ทายว่า IMKC แชมป์
โอ้โหดูครับ <coughs> พยายามจะสู้
อัปเดตเตอร์ยังไม่ออกใช่ไหมเนี่ย
ยังครับพี่อาจจะได้แชมป์ก็ได้นะพี่เหลือพินบล็อกอันเดียวครับ
ได้แชมป์ยังไงวะ
<laughs> เขายิงกันตายแบบ
คนอื่นหลุดอย่างนี้เลย
เขายิงกันระเบิดพร้อมกันไงพี่
โอ้ มันไม่ใช่เกมเทคเก้นแล้วเนี่ย
<laughs> มีด้วยเหรอพี่โอ้โห
มีต่อยพร้อมกันตายพร้อมกัน
เสมออย่างเงี้ยนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้ทำไปได้ครับแล้วดูครับ
โอ้โหสามบ้างอ่ะ
I am Casey นี่โผล่เข้าไปหลังบ้านของทางด้านของเด็กฟาสเรียบร้อยครับ จะไปใส่ทางด้านของ Weather Storm ก่อนแล้วครับ เพราะว่าอีก 20 วินาทีนี่ Weather Storm จะสำเร็จครับนี่ครับต้องทาสีฟ้าก่อนเลย แล้ว IFV มาเป็นขโยงแล้วครับมาแล้วครับ IFV โอ้โหต้องไล่กลับบ้านไปก่อนครับ ต้องซ่อมด่วนครับ ซ่อมด่วนไหม โอ้โหแล้วไม่ยอมกลับด้วยครับดูครับบินโผล่ไปโผล่มาอยู่ตรงนี้ ดูครับต้องเอาให้ลงครับแกบอกต้องเอาให้ลง แต่มันจะโดนเขาหมดก่อนนะครับสีเหลืองเนี่ยยังไงได้ไหม ได้ไหมล่ะได้ครับยังได้อยู่โอ้โหแลกไปทั้งกองทัพเลยครับ
ไม่ได้
คุ้มหรือเปล่าเหรอพี่ 5,000 กับแล้วก็ชัวร์กี่ตัว
คุ้มนะ ถ้าไม่คุ้มเนี่ยลงบ้านนี่จบเลยนะ
ถือว่าดีครับถือว่าทำได้ดีนะชุดนี้นะตัดสินใจได้ดีครับ
ใช่พลังงานหายเลยนะ อ่ะสีม่วงสีม่วงเหลืออะไรเนี่ยหมดยัง
สรุปที่3ที่ไปคือสีม่วงนะครับ
เด็กแว้น
เด็กแว้นนะพี่นะมีใครทายไว้เด็กแว้น
เด็กแว้นไปที่สาม ไม่มี
โอ้มีใครทายเด็กแว้นเลย เรียบร้อยไม่ได้แจกของครับวันนี้ เดี๋ยวดูครับ
น่าจะได้แจกอ่ะถ้า IMKC ได้แชมป์อ่ะ
เป็นไปได้พี่เป็นไปได้ครับบอกเลยครับเพราะว่ากองกำลังแกนี่ ใหญ่มากๆครับ
สีเขียวลดหมดเหรอ
ไปแล้วครับ
สีเขียวระวังฟ้าผ่าลงนะตรง
เอา
กองกำลัง
อยู่เดียวแล้วก็เทียมมายิง
เอาไม่มีต่อต้านอ่ะไม่มีต่อต้านอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
แต่ฟ้าผ่าออกไปแล้วนะ
ระเบิดเรียบร้อยครับ
แต่ฟ้าผ่าออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
โอ้ยลงโดนครับตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเรดาร์พังนี้ ซวยเลยครับไม่พังครับยังได้อยู่ยังได้อยู่
สีเหลืองต้องบุกอ่ะ ไม่บุกตอนนี้เสียเปรียบเลย
โอ้ดูครับฝั่งนู้น
ถ้าเขาฟื้นอ่ะ
prism โคตรเยอะครับ cannon อีกครับ เห็นไหมพี่มี cannon มันบุกยากพี่ ขนาด Battle Fortress จะเข้ายังเข้าไม่ได้เลยครับ โอ้โหชุดนี้เอาเรื่องครับ แล้วคุณแอมเคซี่นี่ไม่ต้องรีบครับแกมีเรือไงพี่มีเรือ เดี๋ยวแกสั่งเรืออ้อมไปค่อยๆสอยลงตรงนู้นครับ แล้วก็ยื้อเวลาได้ครับยื้อเวลาแกก็มี Weather Storm นะ สีเหลืองนะ
สีเขียวก็ออกแล้วต้นสตอม ต้องใส่เลยจังหวะนี้เอาเนี่ยเอา Rocketeer ล่อเนี่ย
เออว่ะสีเหลืองไม่มี Weather Storm แล้วนี่หว่า เพิ่งพังไปเมื่อกี้นี้ครับขออภัยทุกคน มีแต่สีเขียว อุ้ยคุณเอเดเตอร์เดี๋ยวอุ้ยแกจะเอาแชมป์นะครับเนี่ยไปยิงแกทำไมครับ โอ้โห นึกว่าจะได้แชมป์อยู่แล้ว เด็กแว้น เด็กแว้นเป็นอันดับที่3โอ้ ผมไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับเด็กฟาสอาจจะพลิกก็ได้นะพี่ตังพี่ ดูจาก รูปแบบหรือฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ย Rocketeer มารับ damage แบบนี้นี่วิ่งสวนเข้าไปนี่มีโอกาสนะครับนี่ครับดูครับ
ใช่เพราะว่าไอ้ Fortress มันจะเลือกยิงอากาศก่อนเนี่ย
นั่นแหละครับ แต่ไม่ไหวครับฝั่งนู้นเยอะเกินครับฝั่งนู้นเยอะเกิน ปัญหาคือเอาเรือไปแล้วครับเอาเรือไป3คันครับ3ลำ โอ้แต่ว่าอีกฝั่งนี้เขาจะมี Weather Storm แล้วก็มี Chronosphere นะครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ออก
แต่
ปริซึม
อย่าลืมนะไอ้ม่านมันไม่ได้บัง super weapon นะ
อ่าฮะ เรือมาแล้วพี่
ม่านไม่ได้บังนะ เห็นไหมม่านมันไม่ได้บังนะ
เรือมาแล้วครับ เรือมาแล้วครับ
เอาแล้วเรือสอยไปจอดอะไรตรงนู้นน่ะ
อุ้ยเรือสอยต้องมาด่วนครับแบบนี้ ล่วงไปหนึ่งครับสามบ้างยิงถอยเลยครับ Rocketeer นั่นแหละครับต้องถอยครับ โอ้โห มาครับมาครับ Aircraft มาพร้อมกับ Aegis
เอจิตไปใกล้ไม่ดีนะครับนะ ร่วงหมดนะครับ
บินเข้าไปเล่นอุ้ยใส่ MCV เลยพี่ อุ้ยเกือบพังครับต้องพับบ้านหนีครับอู้ เจ็บหนักชุดนี้ ไม่ไหว อู้แล้วเล่นแต่เรือนี่ก็ อ่วมแล้วครับแบบนี้ ผมว่าเนี่ยถัดไปอาจจะต้องมีขยับมายิง อุ้ย warp ลงน้ำมืดด้วย อู้ ว้าวครับสีเหลือง MKC ใช้ Chronosphere ว่าวเลย อู้ แล้วยังไงต่อเดี๋ยวต้องดูครับมาครับเรือ ลงฐานคนก่อนเลยครับ แล้วเอจีไปอยู่ไกลแบบนี้จะโดน Rocketeer สอยนะครับนั่นแหละครับ จะโดน Rocketeer สอยอย่างรวดเร็วล่วงไปหนึ่งแน่นอนแล้วถอย ไหมเอาหมดเลยแล้วถอยเอาหมดเลยแล้วถอยโอ้โหเรียบร้อยชุดนี้ aircraft โอ้แล้วเอจินไปจอดอะไรไกลครับพี่ โดนเลยครับแบบนี้ โอ้โหนึกว่าจะมาครับ
อยาก
อดคิดไม่ได้ว่าสีเขียวจะมาหรือเปล่าพี่
นะ สีเขียวมาครับไฟไอ้ฟ้าผ่ามาแล้ว
นั่นแหละครับ อุ้ย
แตกหมดละ Battle Fortress อะไรอะ
ดูครับแล้วเดี๋ยวโคโนสเฟียตามมาแน่ครับอย่างยังไง โอ้เดี๋ยวโคโนสเฟียมาไม่ดีครับฝั่งนี้รถถังเยอะอยู่อุ้ย warp ลงเลยครับอุ้ย
ลงน้ำครับ เขาเห็นไง
เสียหายเลยพี่ชุดนี้โอ้
ไฟไม่ไฟมันดับแล้วม่านมันไม่ทำงานพอดีไง
ยโดนไป4คันนี่ หลายตังเลยนะ โอ้โห
คันละ5,000 กว่า
โอ้โห1คันเท่ากับ super weapon 1อันเลยนะ โอ้ดูกันเล่นครับสีเขียวเด็กฟาส มาด้วยทักษะ skill ที่เหลือเชื่อจริง
นี่ไง ไฟดับเข้าได้เลยอ่ะ
ดูครับไม่มีต่อต้านอากาศยานด้วยชุดนี้ โอ้แล้วเด็กแว้นนี่ ไม่ใช่เด็กแว้นนี่เด็กฟาสสีเขียวนี่ Rocketeer อย่างเยอะเลยครับ ยืนค่อมเลยไม่สนใจครับดูครับแล้วส่งไปเทสฟอร์เทสมาไล่ยิง
ป้าอิงบอกเอจิตงานวันเด็ก
โอ้เรียบร้อยเลยชุดนี้ ดูจากสถานการณ์ นั่นแหละครับ โผล่มาแล้วครับ โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับ ฟาร์มอยู่นานครับไอเอ็มเคซี่สุดท้ายกลายเป็นเด็กฟาส โอ้ไม่อยากจะเชื่อจริงครับ แต่มันเป็นไปแล้วต้องยอมครับโอ้โห
เด็กฟาสแชมป์
สุดจัด
เดี๋ยวไล่หนึ่งก่อนมีใครทายไหมเด็กฟาสอ่ะ
ไล่ดูเลยพี่ โอ้โหใครที่กำลังดูอยู่นะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยแอดมินด้วยนะครับวันนี้นะครับ นะฮะ ก่อนจะจากลากันไป เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวกันอีกทีนะครับ ก็
คุณพานุพงศ์ อัปเดเตอร์เชียร์ไทยเด็กฟาสแชมป์
อ้าว ส่งชื่อที่อยู่มาด่วนเลยครับ โอ้โห ผมได้รางวัลเด็กฟาส
พี่โกต้อมไทยฝรั่งเศสแชมป์เหมือนกัน <laughs> เอาฮาได้เนี่ย
ฝรั่งเศสก็แชมป์สิครับ ยังไงฝรั่งเศสก็แชมป์แหละครับมีแต่ฝรั่งเศสครับผม โอ้
เด็กแว้นตกคนที่สามไม่มีใครไทย
โอ้แล้วที่5 ทุ่มเป๊ะพอดีนะใครมันรู้เวลาจริง สุดจัดครับ ก็ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะครับ
นี่ไงคุณอะไรเนี่ย
คุณอะไรพี่
อ๋อไม่ใช่ นึกว่าเขาไทยเขาบอกคุณกันตกรอบคนที่สามเด็กแว้นแชมป์
กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ได้ stream ทุกวันนะครับ ก็ stream วันไหนมันจะได้ไปแจ้งเตือนเนาะคุณจะได้รู้นะครับว่าเรามีการ stream นะครับถ้าเกิดคุณไม่กดกระดิ่งเนี่ยถึงเวลา เรามา stream เนี่ยคุณก็จะไม่ทราบนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ไปติดตามผ่านทางหน้าเพจ Facebook ด้วยนะฮะ มันจะได้ถึงเวลาแล้วจะได้
อัปเดตเตอร์ได้อะคนเดียวอะ
รู้นะครับ นะ Facebook ก็ search คำว่า Super Storm Channel นะครับขึ้นมาเลยนะเป็นรูปเด็กการ์ตูนนะครับ นะ ก็จะขึ้นมาเลยครับแล้วถึงเวลาก็ stream ผ่าน Facebook ด้วย stream ผ่านทาง YouTube ด้วยนะฮะก็รู้ทั้งคู่แล้วครับนะขึ้นมาทั้งคู่เลยนะฮะ